สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายพี่น้องวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละรอบเนาะพี่น้องส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย และสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่า ท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันนะพี่น้องเนาะ ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะใจขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้ติดตามเด้อค่ะ วันใจอยากได้หนึ่งหมื่นซับพี่น้อง <laughs> ใกล้สิฮอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> วันที่เก้านะคะ ใจให้เด่นรอบเช้าหกและสี่เด่นรอบบ่ายหกและหนึ่งนะคะทุกท่านรอบเช้ามา ศูนย์สี่สี่หนึ่งเก้านะคะทุกคน เด่นแยกมาสี่นะคะทุกคนสองเด้งคู่สี่สี่ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหมหนึ่งมานะคะพี่น้องหกกับหัวเป็นเก้าจ้อยนะคะทุกคนรอบบ่ายหลุดนะคะทุกคน รอบบ่ายใจให้หกและหนึ่งมาสี่สามสอง สามศูนย์นะคะทุกคนรอบบ่ายคือ เลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะทุกท่าน มันก็มีช่วงเข้าช่วงหลุดนะพี่น้องวันที่แปดเข้าเข้าหลายคู่โพดพี่น้องวันที่เก้าก็เลยหลุดนะคะส่วนมาก เอฟ ซี ลองสังเกตนะคะว่าฮั่งเส็งจะสลับกันเข้าสลับกันหลุดนะคะไม่แน่วันจันทร์อาจจะเข้าหลายคู่ก็ได้นะคะพี่น้องก็ลองมาดูว่า ทุกท่านจะชอบหรือเปล่านะคะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง สี่นะคะทุกคน อ่าใจลืมไปนะคะทุกคนขอโทษขออภัยใจพูดผิดนะคะ จากที่ใจคำนวณมาได้วันนี้จะได้สี่และหนึ่งนะคะรอบเช้ามาดูความน่าจะเป็นค่ะสี่สี่ สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า สี่สาม สี่แปด หนึ่งนะคะหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะคะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสี่ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เลขสี่เบิ้ลเนาะพี่น้องสิมาบ่เนาะเมื่อวานนี้มาแล้วนะคะทุกคนสามค่ะทุกท่านค่ะสามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามเก้า สามแปด สามสี่ค่ะพี่น้องค่ะสี่นะคะสี่สี่ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะพี่น้อง มาดู คู่ตัวเด่นนะคะสี่หนึ่งสามสี่ สี่สี่ สี่สามหนึ่งสี่หนึ่งสาม สามกับสี่รอบบ่ายสามหนึ่งสามสี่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 หนึ่งนะคะทุกท่านนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่านทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้รับชมเผื่อ เอฟ ซี จะชอบนะคะวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านคะ เลขเด่น ประจำวันจันทร์นะคะอยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดค่ะทุกคนสองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ มาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นสี่ สอง สี่ เจ็ดนะคะทุกคน หนึ่งค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สามกับสี่รอบบ่ายและสองกับเจ็ดเด่นประจำวันเป็นสาม สอง สาม เจ็ด สี่ค่ะสี่ สอง สี่ เจ็ด ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักกับผ่านได้คือเก่าค่ะพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดทุกเมื่อนะคะหรือว่าท่านไหนชอบคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้แล้วถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโซกๆมันๆสุขหูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ